เรามาตัดหญ้าที่บ้านดูเมฆสวยมากเลย แล้วก็มีคนตัดหญ้า เสียงดังจังเลย ตัดคันแทนา เวลาเด็กเดินไปโรงเรียน ฟ้าสวยมากเลย โอ้ฝนจะตกไหมเนี่ยค่ำเนี้ย บรรยากาศรอบๆบ้านนะจ๊ะทุ่งนาสีเขียวนะจ๊ะ ทุ่งนาสีเขียวนะจ๊ะ ไอริน กวาดหญ้าดีๆลูก แล้วก็จะมีเด็กเหนื่อยไปนั่งอยู่ตรงนั้นให้กวาดหญ้า กวาดหญ้าไว้ให้ยายตาเป็นกระสอบ
ไปบ้านไปว่าให้เบื้องนองพัดแง่ไปประเทศขี่รถเขาไปบาท
เอา นี่น้องไอรินเขาคนเก่งดูเขากวาดหญ้าให้แม่ ไอรินเก่งไหม เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้ว ทำไมเหนื่อยเร็วจังล่ะ เกิดมาเริ่มเลย <laughs> ลูกชาวนา <laughs> ลูกชาวนา ลูกชาวนาน้อยๆลูกชาวนา โอ้ขยันขันแข็งเด็กเขากินขนมเขาก็จะมีแรงอย่างนี้แหละ โอ้โอ้ <laughs> เขาโตแล้วเขาช่วยทำงานบ้าน เก่งมากเลย ไอรินสู้สู้ไหม ไอรินสู้สู้ไหม ไอรินสู้สู้ไหนแล้ว กวาดหญ้ากัน หญ้าบริเวณบ้านเยอะมาก กวาดหญ้าไว้เลยลูกเด็กเขาก็จะช่วยเด็กจะใกล้เปิดเทอมปิดเทอมแล้ว เด็กมันปิดเทอมมันก็จะได้ไปกรุงเทพแล้ว ใช่ไหม
ไอ้เบื้องนอกไปบานก็บ่บอก
แก
สตางค์
หมอสตางค์แกก็เสียเซนแล้ว ก็บาทไปมาบอก
เอาตรงแม่อยู่ตัว
มาห่อมาลูกใส่กระสอบให้ยายตาลโอ้ได้หลายกระสอบอยู่
เออมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ใหม่ๆก็กินอยู่
เออ มันยาวไงรอบนี้ยาว ยาวกว่ารอบรอบที่แล้วอีก
ตกเนาะ
พาช่วยกันทำเก็บหญ้ากันเดี๋ยวฝนจะมาอีก อันนี้เราจะตัดรอบหน้าบ้านก่อนแล้วเราค่อยจะไปตัดหลังบ้าน ตรงนี้เสร็จหมดแล้วหน้าบ้าน เสร็จหมดแล้วจ้าหญ้าหน้าบ้านเสร็จหมดแล้ว เหลือข้างบ้านกับหลังบ้านจ้ะ วันนี้เอาหน้าบ้านก่อน
ไอรินเอามาสิลูกยายจะต้องกวาดตรงนี้ดูดิ
ท้องทุ่งนาก็จะเขียวประมาณนี้เลย นะคะบรรยากาศรอบๆบ้าน เราจะกลับมาทุกเดือนเพื่อจะมาตัดหญ้า ถ้างั้นไม่ตัดไม่ได้นู่นไปตัดคันแทนาไว้ให้ลูกสาวเวลาเดินไปขึ้นรถกับตาทิวไปโรงเรียนกับยายน้อย จะตัดตรงนี้ให้มันเตียนๆเวลาเด็กเดินไปจะได้ ไม่เป็นอันตรายงูเขียว งูเงี้ยว อืม นี่เลยบรรยากาศนะคะวันนี้เราเอาแค่นี้ เอาแค่หน้าบ้านก่อนพรุ่งนี้เราจะเอาหลังบ้านท้องฟ้าสวยมากเลยเพื่อนๆดูดิ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ฝนยังไม่มานะคะดูบรรยากาศท้องฟ้า สวยมากๆเลย เราตัดคลิปแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ายาวมันกว่าจะโหลดเสร็จ เดี๋ยววันหลังเรามาถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านให้ดูนะคะบ๊ายบาย เด็กๆก็จะช่วยทำ